วิธีฝึก comp ทำอนิเมะที่ดีที่สุดจะเป็นวิธีอะไรไปดูกัน ก็คือการที่เราเนียนทำตามในแบบอนิเมะที่เราชอบนะครับ ผมก็ไปดูสีดูวิธีการทำอะไรต่างๆของในอนิเมะ Attack on Titan Final Season เลยนะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นที่ผมชอบนะ ผมก็ลองพยายามทำเลียนแบบเนียนอนิเมะนะครับ พยายามไปดูช็อตต่างๆในอนิเมะนะครับว่าเขามีการวาดแบบไหนใช้เส้นขนาดเส้นเท่าไหร่ ใช้สีอะไรเราก็ไปดูสีจาก character sheet มาแล้วก็มาใส่ในตัวละครที่เราฝึกทำเนาะฉากหลังอะไรต่างๆก็ด้วยนะครับผมหรือเพิ่มเติมนะครับให้เราลองหาช็อตต่างๆในมังงะที่แบบอนิเมะยังไม่ได้เอามาทำเนี่ยมาลองแบบเลียนแบบเอาช็อตมังงะนั้นมาทำเป็นอนิเมะก่อนที่อนิเมะจะฉายนะครับแบบว่าลองเอามาฝึกทำลองฝึกใช้ทำเป็นแฟนแอนิเมชันได้นะครับการที่เราเลียนแบบการ comp แบบอนิเมะเนี่ยเราก็จะได้แบบศึกษาเทคนิคต่างๆว่าในอนิเมะเรื่องนั้นเนี่ยเขาใช้เทคนิคอะไรบ้าง